สวัสดีครับ วันนี้พวกผมกลุ่มส้มโอโลเดียว จะมาพูดในหัวข้อเรื่องรัฐประหาร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และการรณรงค์แก้ไขปัญหา
การรัฐประหารในไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม โดยกองทัพภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งยึดอำนาจจากรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเหตุผลที่กองทัพรัฐประหารอ้างคือ ความขัดแย้งทางการเมืองที่ยืดเยื้อและมีการประท้วงจากประชาชน ต่อต้านรัฐบาล ซึ่งมองว่ารัฐบาลของยิ่งลักษณ์มีการทุจริตและการใช้อำนาจในทางไม่ถูกต้อง การรัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากการเจรจาระหว่างฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายผู้ชุมนุม ไม่สามารถหาข้อตกลงกันได้ และความรุนแรงทางการเมืองก็เพิ่มมากขึ้น กองทัพประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและยึดอำนาจโดยไม่มีการต่อสู้ทางการทหาร โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ได้ประกาศตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจ และจัดตั้งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่เรียกชื่อย่อว่า คสช การรัฐประหารครั้งนี้ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งในและต่างประเทศ เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน เช่น การจำกัดการแสดงความคิดเห็น การจับผู้ชุมนุม และการปิดกั้นสื่อมวลชน นอกจากนี้ยังมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการปราบปรามการทุจริต และการละเมิดสิทธิมนุษยชนตามมาหลังจากนั้น การรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นำไปสู่การยึดครองอำนาจของทหารที่ยาวนานถึง ห้า ปี จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อมีการเลือกตั้งและการตั้งรัฐบาลขึ้น แต่ทหารก็ยังมีอำนาจทางการเมืองอย่างมากในหลายด้าน
ผลกระทบจากการรัฐประหาร รัฐประหารทำให้เศรษฐกิจแย่ คนไม่มั่นใจในการลงทุน เสรีภาพถูกจำกัด คนคิดเห็นต่างอาจโดนประณาม ประเทศเสียภาพลักษณ์ในสายตาต่างชาติ และอาจเกิดความขัดแย้งในสังคมมากขึ้น และทั้งนี้ความเชื่อมั่นระหว่างประเทศยังลดน้อยลง
ค่ะ จากประเด็นที่เพื่อนได้กล่าวมานะคะ การป้องกันไม่ให้เกิดรัฐประหารต้องอาศัยหลายปัจจัยร่วมกัน ทางด้านการเมือง การปกครอง สังคม และในเรื่องกฎหมาย และวิธีที่จะช่วยลดปัญหาเหล่านี้คือ เราทุกคนต้องสร้างประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความเป็นธรรมในสังคมค่ะ และความเหลื่อมล้ำคือการที่ทำให้ทุกคนมีโอกาสที่เท่าเทียมกัน ไม่ใช่ว่าคนรวยจะได้ทุกอย่าง ส่วนคนจนไม่มีทางสู้ ส่วนการแก้ไขความเหลื่อมล้ำคือ เราควรกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจ ไม่ให้ความมั่นคงกระจุกอยู่แค่คนรวย ปรับระบบภาษีให้คนรวยช่วยจ่ายมากขึ้น เพื่อลดช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยค่ะ ทำให้กฎหมายและระบบยุติธรรมใช้กับทุกคนเท่าเทียมและไม่มีการเลือกปฏิบัติ และข้อสามนะคะ ใช้กฎหมายและระบบยุติธรรมที่เป็นธรรม กฎหมายเอื้อประโยชน์ให้กับบางกลุ่ม หรือลงโทษเฉพาะฝ่ายที่ไม่มีอำนาจ ประชาธิปไตยก็ไม่มีวันเข้มแข็งค่ะ คนต้องรู้สึกว่ากฎหมายปกป้องพวกเขา ไม่ใช่เป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจ ควรควรให้ทางการศาลพิจารณาให้ถี่ถ้วน เพื่อกระบวนการยุติธรรมไม่ถูกการเมืองแทรกแซง ปฏิรูปกฎหมายให้เป็นธรรมกับทุกคน ไม่ใช่เอาไว้เล่นงานฝ่ายตรงข้ามค่ะ สรุปนะคะ การป้องกันรัฐประหารต้องแก้ไขที่รากเหง้าของปัญหาค่ะ ซึ่งรวมไปถึงการสร้างประชาธิปไตยที่มั่นคงครอบคลุมกองทัพ ให้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างระบบกฎหมายที่เป็นธรรมค่ะ